สวัสดีครับพี่ๆกลุ่ม Apple อีสานทุกท่านนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงการ พูดถึงสายพันธุ์แอปเปิลแต่ละสายพันธุ์นะครับจากที่ผมชิมมาหลายๆสายพันธุ์นะครับ แล้วก็ หาสายพันธุ์ที่มีขายในพื้นที่ที่เยอะๆนะครับเอามาชิมแล้วก็มาเปรียบเทียบกันดูนะครับเดี๋ยว จะมาพูดถึงสายพันธุ์แรกเลยนะครับที่ผมปลูกอยู่นะครับตอนนี้นะครับก็จะโดดเด่นกว่าเพื่อนนะครับเนื่องจากเขามีขนาดใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะครับทั้ง7สายพันธุ์ที่ผมซื้อมานะครับอันนี้ซื้อมานะครับยังไม่ได้ปลูกในสวนนะครับมีปลูกในสวนแค่สายพันธุ์นี้สายพันธุ์เดียวนะครับ ฟูจิยักษ์นะครับ เดี๋ยวมาพูดถึง รสชาติของฟูจิยักษ์นะครับแอปเปิลฟูจิยักษ์เนี่ยเขามีความกรอบนะครับ แล้วก็อมเปรี้ยวหวานอันนี้ผมว่าถ้าผมกินหลายๆสายพันธุ์มาเนี่ยผมก็ชอบสายพันธุ์นี้นะครับแต่ความหอมเนี่ยผมจะให้แกนน้ำผึ้งนะครับจากที่ผมเคยถ่ายคลิปลงไปแล้วนะครับแอปเปิลแกนน้ำผึ้งนะครับเขาจะมีความหอมนะครับแต่ผิวเขาจะไม่สวยนะครับ อันนี้เป็นฟูจิยักษ์นะครับที่ผมเลือกปลูกนะครับ แต่ลูกนี้ไม่ค่อยสวยนะครับไปซื้อมาจากตลาดนะครับเขาไม่ได้คัดเกรดมานะครับ อันนี้คือแอปเปิลฟูจินะครับที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับลูกไซส์กำลังดีนะครับ ก็เท่ากำปั้นเรานะครับน้อยเล็กกว่ากำปั้นนิดนึงนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเนี่ย รสชาติคล้ายกันนะครับจะให้ฟูจิยักษ์อร่อยนะครับ ส่วนแอปเปิลแกนน้ำผึ้งนะครับจากที่ผมเคยถ่ายคลิปลงในกลุ่มนะครับเขามีความหอมโดดเด่นแล้วก็หวานฉ่ำกรอบนะครับเป็นรสชาติที่ดีมากนะครับแอปเปิลแกนน้ำผึ้งเป็นรสชาติที่ดีมาก นะครับเป็นแอปเปิลที่อร่อยมากนะครับ ส่วน Red Delicious เนี่ยเป็นแอปเปิลที่หอมนะครับ กลิ่นหอมกรอบนะครับกรอบ หวานก็อร่อยแต่ว่า ก็มี รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่สีเขาจะสวยนะครับสีเขาจะเป็นสีแดงเข้มนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ผมชอบในรสชาติเขามากนะครับก็คือ Apple Envy นะครับ คือเขาจะหวานกรอบหอมนะครับผมหอมมาก แล้วผม ชอบความเนื้อแน่นของเขาแน่นกรอบนะครับถูกใจเพราะว่าผมเป็นคนชอบกินแอปเปิลกรอบอยู่แล้วนะครับผม ส่วน Lady Pink เนี่ยเป็นแอปเปิลที่ มีกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมแล้วก็ หวานจะออกเป็นเนื้อทรายๆนิดๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ทรายนะครับเป็นเนื้อทรายเบาๆแต่ว่าจะกรอบหอมหวาน ลูกไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็สายพันธุ์สุดท้ายนะครับเป็นแอปเปิลกาล่านะครับผมเห็นหลายคนปลูกนะครับเป็นแอปเปิลกาล่ารสชาติหวานหอมกรอบเนื้อแน่นกรอบอร่อยเหมือนกันนะครับแอปเปิลสายพันธุ์นี้แต่ลูกไม่ใหญ่มากนะครับถ้าเกิดปลูกในไทยเราอ่ะถ้าเกิดพูดถึงนะเพราะผม ในส่วนตัวผมนะครับ ถ้าเราปลูกในไทยนะครับ ก็ต้องเลือกลูกใหญ่ ๆ ไว้ก่อนนะครับ เผื่อเขาจะไม่สมบูรณ์แล้วเขาลูกเล็ก อย่างนี้ก็ให้เขาเล็กไซส์ฟูจิธรรมดา หรือเล็กไซส์แกนน้ำผึ้งก็ได้ หรือว่าเขาเล็กแบบไม่สมบูรณ์จริงๆ ก็ให้เขาเท่ากับสายพันธุ์กาล่าเลดี้พิงค์ที่ต่างประเทศเขานำมาขายนะครับ ลูกเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นี่ แต่ไซส์นี้กำลังอร่อย แต่แอปเปิลสองสายพันธุ์นี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ อร่อยนะครับ เอ้ยสามสายพันธุ์นี้ที่ผมกินนะครับ แกนน้ำผึ้งหอมอร่อย หวานฉ่ำเอนวี่กรอบเนื้อแน่นอร่อยนะครับฟูจิยักษ์นี้ได้ความใหญ่ความกรอบนะครับ หวานอมเปรี้ยวนะครับ แต่กลิ่นไม่ค่อยหอมมากนะครับผม ก็ใครที่กำลังหาแอปเปิลปลูกก็ลองเลือกสายพันธุ์ที่ผมถ่ายลงให้ดูนะครับผมเผื่อจะเป็นประโยชน์แก่คนรักแอปเปิลนะครับ